สวัสดีค่ะเด็กๆที่น่ารักทุกคน จากคลิปที่แล้วเด็กๆได้เรียนเรื่อง ความหมายและประเภทของยานพาหนะ คลิปนี้ครูนัทกับครูฟางจะพาเด็กๆไปเรียนเรื่อง ชื่อของยานพาหนะค่ะ ครูนัทมีปริศนาคำทายเกี่ยวกับยานพาหนะมาทายเด็กๆด้วย เริ่มกันเลยนะคะ อะไรเอ่ยมีสองล้อ ปั่นไปปั่นมา คันเล็กนิดเดียว คำตอบก็คือ จักรยานค่ะ อะไรเอ่ย ขบวนยาวๆ วิ่งบนราง เสียงดังปูนปูน คำตอบก็คือ รถไฟค่ะ อะไรเอ่ย โลดแล่นอยู่ในแม่น้ำลำคลองและท้องทะเล คำตอบก็คือ เรือค่ะ อะไรเอ่ย มีปีกบินได้ พุ่งไปบนฟ้า ไม่ใช่นกกา หน้าตาแปลกๆ คำตอบก็คือ เครื่องบินค่ะ
ยานพาหนะแต่ละชนิดมีชื่อเรียกที่แตกต่างกันไป ครูฟางจะพาเด็กๆ ไปเรียนรู้คำศัพท์เกี่ยวกับยานพาหนะกันค่ะ C A R car รถยนต์ M O T O R C Y C L E motorcycle รถจักรยานยนต์ B U S bus รถบัส A I R P L A N E airplane เครื่องบิน B O A T boat เรือ
เด็กๆ ได้เรียนรู้ชื่อของยานพาหนะกันไปแล้ว ยานพาหนะนอกจากจะช่วยในการเดินทางไปในที่ต่างๆแล้ว ยังช่วยให้เราปลอดภัยและประหยัดเวลามากขึ้นนั่นเองค่ะ และต้องเลือกให้เหมาะสมกับการเดินทางด้วยนะคะ แล้วพบกับครูเนทครูฟางได้ใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ